มาเด้อคุณ FC มากินข้าวกับลุงเพชรมื้อนี้ข้าวเช้า ลาบไก่ครับ แซ่บๆ แซ่บๆ เมื่อวานกินปิ้งเนาะเมื่อวานนี่ มื้อนี้กินลาบครับ ลาบไก่ แซ่บๆ แซ่บๆ มาครับคุณ FC มากินข้าวกับลุงเพชรข้าวเช้า กินข้าวเช้ากันแล้วบ่คุณ FC มาเด้อ ถ้ายังบ่ได้กินก็ได้มากินข้าวกับลุงเพชร ลุงเพชรก็กินคนเดียวครับ แซ่บๆ แซ่บๆ มา มาครับ มา มา ต้มยำลาบ <coughs> วันนี้กินลาบพี่น้องเอ้ย คุณ FC เอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ มาครับ ลาบไก่วันนี้ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อคุณ FC มาเด้อ มาเด้อ โอ้ แซ่บๆ แซ่บๆ ลาบไก่ลุงเพชรครับ โอ้ ฮ้อนขนาดคุณ FC อะ เมื่อวานนี้ย่างเนาะ ปิ้งเมื่อวาน นี่ลาบ แซ่บหลาย แซ่บหลาย มาครับ มากินด้วยกัน แซ่บแซ่บคุณ FC เอ้ย ลาบไก่ มาครับ มา มา คุณ FC กินข้าวเช้ากับลุงเพชร ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงเพชรกินข้าวให้อิ่มก่อนเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชรด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ